เคยไหมลูกมีปัญหานอนหลับไม่สนิทเพราะว่ามีปัญหาผื่นแดงเกาจนแดงไปหมดเลยบ้านไหนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่วันนี้โบมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ
มามาขอหนูคนจังเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบกันอีกแล้วนะคะทุกคนเคยเจอปัญหานี้กันไหมคะลูกเนี่ยผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในห้องแอร์บ่อยนะคะและอย่างช่วงนี้เนี่ยใส่แมสบ่อยนะคะก็เลยทำให้เกิดมีผื่นนะคะแล้วถ้าเกิดว่าช่วงไหนเนี่ยมีแบบผื่นขึ้นเยอะๆหรือว่าลูกคันเยอะๆเนี่ยการนอนของลูกเราเนี่ยจะแย่ทันทีเขาก็จะแบบหลับๆตื่นๆตื่นขึ้นมาเกามาคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้องซันฟาเนี่ยนะคะก็มีปัญหาผิวแพ้ง่ายเหมือนกันค่ะทั้งเกาทั้งแดงทั้งคันนะคะก็คือเป็นผื่นแดงๆขึ้นมาเลยซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเกิดได้หลายปัจจัยมากๆเลยนะคะและด้วยความที่ลูกเรานะคะเป็นเด็กที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะปลูกฝังให้เขาเนี่ยมีนิสัยการดูแลผิวที่ดีนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีสุขภาพผิวที่ดีและก็แข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้โบมี3ทริคง่ายๆนะคะที่จะมาแชร์กับทุกคนค่ะเพื่อปลูกฝังนิสัยให้เด็กๆที่บ้านนี่นะคะดูแลผิวให้สวยและก็แข็งแรงสุขภาพดีค่ะในขั้นตอนของการดูแลผิวเนี่ยนะคะขั้นตอนแรกเลยค่ะเมื่ออาบน้ำเสร็จนะคะโบจะทาครีมให้ลูกทุกครั้งค่ะเพื่อสร้างผิวสวยให้ติดเป็นนิสัยกับลูกนะคะถ้าเกิดว่าโบรู้สึกว่าลูกเนี่ยเริ่มมีผิวแห้งในระหว่างวันนี่นะคะโบก็จะเริ่มทาครีมหรือโลชั่นให้น้องในระหว่างวันค่ะเพื่อที่ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะจะได้ไม่เกิดการสะดุดแล้วก็ราบรื่นได้ตลอดทั้งวันค่ะข้อ2นะคะทุกคนสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าผิวของเด็กนี่นะคะทั้งบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเด็กนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วโบก็ได้มาเจอนี่เลยค่ะ2ตัวนี้เลยค่ะครีมและโลชั่นจาก Physiogel ค่ะซึ่งเขาคือ Physiogel กลุ่ม Soothing Care AI ค่ะที่เน้นเสริมชั้นผิวนะคะแล้วก็ลดอาการผิวแห้งแดงคันได้ค่ะโดยตัวแรกนะคะชื่อว่า Physiogel นะคะ Soothing Care AI Cream ค่ะตัวนี้เป็นเนื้อครีมนะให้ความรู้สึกชุ่มชื้นล้ำลึกนะคะแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะทุกคนสำหรับเนื้อครีมนะคะทุกคนแนะนำให้ใช้กับหน้านะคะหรือว่าบริเวณผิวที่มีรอยแดงแห้งแล้วก็ลอกเป็นขุยๆอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเวลาที่น้องซันฟามีผื่นแดงๆขึ้นมาหรือว่าบริเวณมุมปากที่เขาชอบลอกเนี่ยโบก็จะเอาตัวเนี้ยทาได้เลยค่ะก็คือแบบทาตัวเนี้ยเนี่ยอยู่เลยค่ะทุกคนตัวที่2นะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะชื่อว่า Soothing Care AI Lotion ค่ะตัวนี้นะคะเขาเป็นเนื้อโลชั่นค่ะความโดดเด่นของเขานะคะจะให้ความรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็สดชื่นไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะเพราะว่าเนื้อโลชั่นของเขานี่นะคะบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะตัวนี้นะคะแนะนำให้ใช้ ทาที่ผิวกายเป็นประจำทุกวันค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีผิวหน้าที่มันเนี่ยนะคะ สามารถที่จะใช้เจ้าตัวโลชั่นตัวนี้นะคะ ทาที่หน้าได้เลยค่ะ และทั้งสองตัวนี้นะคะ ทุกคนเขาเป็นสูตรที่อ่อนโยน แล้วก็เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายมากๆเลยค่ะ เขานี่นะคะจะช่วยสร้างเกราะป้องกันเพื่อผิวที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ได้ยาวนานถึง 72 ชั่วโมงเลย แถมเนื้อครีมและก็เนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นทุกคนคะ Physiogel กลุ่ม Soothing Care AI นี่นะคะ เป็นของจำเป็นที่จะต้องมีติดบ้านไว้เลยค่ะ เพราะว่าเขามี Biomimic Technology นะคะ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่เติมน้ำและไขมันให้กับผิวค่ะ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะแบรนด์ Physiogel เลยนะคะ ที่จะช่วยเสริมเกราะป้องกันให้กับผิวด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่า Biomimic Technology เนี่ยเขาเป็นการเลียนแบบชั้นไขมันตามธรรมชาติของผิวทำให้อ่อนโยนในการเสริมเกราะแล้วก็ไม่รบกวนปราการของผิวเด็กๆด้วยค่ะ รวมถึงนะคะเขายังมี PEA นะคะที่ช่วยลดปัญหาผิวแห้งนะคะ ที่จะทำให้ผิวแดงแล้วก็คันค่ะ ซึ่งเขานะคะเป็นสารที่ช่วยลดการอักเสบจากผิวแห้งนะคะ ที่แพทย์ผิวหนังแนะนำว่าสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดที่มีปัญหาภูมิแพ้ผิวหนังค่ะ เขาเนี่ยนะคะมีค่า pH ที่ใกล้เคียงกับผิวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นมิตรกับผิวค่ะ และที่สำคัญนะคะทุกคนปลอดภัยมากๆค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี ไม่มีสารกันเสียใด ๆ รับรองว่าอ่อนโยนปลอดภัยสำหรับผิวแพ้ง่ายค่ะ และก็เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวจริง ๆ ค่ะ มาถึงข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนเรามีวิธีการดูแลผิวที่ดีไปแล้ว มีผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ดีไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะ เด็กๆควรจะทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็เป็นอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ รวมถึงนะคะ อย่าลืมเสริมวิตามินด้วยผักและผลไม้ และสอนให้เด็กๆนะคะ ทานน้ำให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการค่ะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีสุขภาพผิวที่ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ 3 ทริคง่ายๆแบบฉบับบ้านเรานะคะ ที่สามารถเอาไปทำตามกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ รับรองนะคะ เอาไปทำตามแล้วเนี่ยเด็กๆจะมีนิสัยดูแลผิวอย่างดีแน่นอนค่ะ เพราะว่าผิวของเรานะคะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ Physiogel Soothing Care AI ทั้งเนื้อครีม แล้วก็เนื้อโลชั่นนะคะ เป็นผู้ช่วยดูแลทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ และหากคุณแม่ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ Physiogel Soothing Care AI นะคะ ทั้งเนื้อครีมแล้วก็เนื้อโลชั่นเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้นะคะ ทั้งWatsons Boots นะคะ Shopee Lazada Eve and Boy นะคะ หรือว่าร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะคะ วันนี้ค่ะโบไปแล้วค่ะ คราวหน้านะคะจะมีสาระดีๆ อะไรมาบอกต่อกันอีก วันนี้ไปแล้วค่ะโบบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเลย
มีอะไรมาแบ่งกันนะคะ ฝากติดตามช่องคุณแม่ first time นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บหน่อย
<laughs>